การแสดงของ วัยตรงเตงนะคะวัยสวสาวเหลือน้อยนะคะชุมชนบ้านสันติสุขนำทีมโดย ท่านผู้ใหญ่สุภาวุฒิคุณผู้แล้วก็คุณครูเกษียณทุกท่านนะคะสันติสุขของเราสโลแกนสุขภาพแข็งแรงชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจรุ่งเรืองลือเรื่องผลิตภัณฑ์สานฝันสู่ชุมชนค่ะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วนะคะในชุดสาวรำวงนะคะเพราะว่าสันติสุขเป็นหมู่บ้านประเพณีบุญคูณลานสืบสานรำวงย้อนยุค ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคลดโลกนะคะขึ้นเลยนะคะดนตรีไม่ต้องรอนะคะ อาสวดสวดค่ะ อ้าวทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ โยกซ้ายโยกขวาหรือร่วมกันออกกำลังกายก็ได้นะคะ อันนี้มินินะคะชุดน้อยค่ะ เฮ้อเฮ้อเชิญเลยนะคะทุกท่านค่ะเชิญผู้ใหญ่บ้านค่ะเชิญผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะนำเลย เชิญเลยค่ะ อ่าเชิญนะเชิญทุกท่านนะคะลุกขึ้นเลยค่ะโยก อ่ายืดเส้นยืดสายค่ะ
อายุสิบห้าได้มาเป็น
เออเออ ทำไมถึงมีการออกกำลังกายนะคะของเราก็เริ่มต้นจากนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยนะคะ สี่สิบสี่เป็นต้นมานะคะเรามีชมรม แอโรบิกนะคะแล้วก็ต่อยอดด้วยชมรมอสมหมอรำนะคะหมอรำ แล้วก็ผู้สูงอายุ จับมือกันนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคสามอสองสนะคะ แต่ละ ท่าโปรดสังเกตนะคะ ในการออกกำลังกายนะคะจะช่วยในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนะคะผู้สูงอายุถ้าอยู่คนเดียวก็จะทำให้เหงา ของสันติสุขนะคะ เราก็เลยต้องมารวมกลุ่มกันนะคะออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะห้าโมงครึ่งทุกวันนะคะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ นะคะที่ลานตลาดชุมชนคนสันติสุขนะคะ วันนี้มินินะคะมาน้อยค่ะธรรมดานางรำของเรานะคะรวมผู้สูงอายุนะคะหนึ่งบัตรนะคะหนึ่งบัตร ค่ะ เชิญเลยนะคะแขกที่ผ่านไปผ่านมาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เชิญเต้นได้ค่ะ นางรำบริหารปากด้วยนะคะบริหารปากยิ้มด้วยค่ะน่าจะไม่ได้เหี่ยวนะคะ อ่ายกเส้นยกสายนะคะ ตัวนี้ช่วยให้กล้ามเนื้อของแขนขานะคะแข็งแรงนะคะป้องกันในเรื่องของเข่าติดนะคะถ้าท่านออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะ วันหนึ่งสามสิบนาทีสัปดาห์ละห้าวันนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคนะคะ กินยาเป็นหลักกิน ผักเป็นยาเดินวันละ สามพันเก้านะคะ ถ้าเดินไม่ได้นะคะ ถ้าเดินไม่ได้ ให้ไปที่ศาลาสันติสุขนะคะ ไปออกกำลังกายกับเราค่ะ อายิ้มด้วยนางรำค่ะ ขอมือหน่อยนะคะ ขอมือด้วยค่ะ ขอมือด้วย อ่า มินี่นะคะ นำทีมโดยนะคะ นางสาวเดือน้อยนะคะ อาจารย์สุดเสงี่ยมนำลมนะคะ อาจารย์ลาวันพุทธพันธ์นะคะ อาจารย์สติพร อาจารย์สติพร คุณอย่างว่าอาจารย์กนกวรรณอาจารย์สติพรเกตอินนะคะ แล้วก็ทีมงานอสมของเรานะคะ ที่ออกกำลังกายร่วมกันวันนี้นะคะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองนะคะ ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะ วันละสามสิบนาที สัปดาห์ละห้าวันนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคลดโลกนะคะ คืออย่างน้อยให้กินผักหลากสีนะคะ อย่างน้อยไม่ได้จริงๆวันละครึ่งกิโลนะคะ นี่คือต้นแบบของสุขภาพดีนะคะ โปรดสังเกตนะคะ สาวเต้นของเรานะคะ สาวเหลือน้อยนะคะ แต่ว่า หน้าตาสดใสนะคะ เพราะทุกคน อารมณ์ดีนะคะ ปฏิบัติตัวเองก็คือในเรื่องสามอสองสนะคะ อาหารออกกำลังกายอารมณ์ดีนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายอย่างน้อย ขอเอวเอว โปรดสังเกตเอวนะคะโปรดสังเกตเอว อารมณ์ดีทุกคนนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มต้นแบบสุขภาพดีของชุมชนบ้านสันติสุขนะคะ แล้วก็มีคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ที่เป็นเบาหวานความดันนะคะ แต่มาเข้าโครงการของเราแล้วก็ทุกคนอารมณ์ดีสุขภาพดีค่ะ